ระวังเฮ้ยระวังมัน อย่าพิงตรงนั้นมากนะมันแบบ
อย่าพิงออกอ่ะ ดึงเข้าอ่ะ ดึงตัวดึงเข้าอ่ะ เออหักเข้ามา
แล้วฝั่งนี้ ผมนั่งผมรอดแล้ว เรานั่งน้ำใคร
เฮ้ย รถบัมได้ไม่ถึงครึ่งอ่ะ
เหมือนเล่นเกมอะไรไม่รู้ที่ต้องหลบ
เอาหัว ทางซ้ายหัว
ไม่เห็นจะโดนเลยนั่งก็ไม่โดนมึงมาโดนดิ แหม
เอาหัวเองขวาหัว
เว้ย เฮ้ย โอ้ ลงได้ไหมเนี่ย ได้อะ แต่สภาพเราอะดิ โอ้ มุดไม้หลบเอาดิ ถ้ามุดแล้วมันจะไม่รู้ว่ามีกิ่งไม้ไหนบ้าง
เฮ้ยนิ้วหัว
โอ้ย โอ้ ที่นั่งนี่คือไม่ให้หลบใช่ไหม ตกหลุม
แย่แอลเดคิงเอาเดี๋ยว
โอ้จิ๊บจิ๊บอะเนาะ
แอลเดคิงเอาเดี๋ยว
ต้องคว่ำ ถึงจะมั่นใจ
ซ้ายหัวซ้ายหัว
เออช็อต ขึ้นไปหนึ่งคน
ขวาไม่หัว
อะไรของมึง
แขนไง ทางนู้นกินการกัน นั่งแล้วทาง
โอ้โห
คือตอนนี้ข้างหลังพี่เขา
เรียบร้อย
ใช่เอกระวังโห ไม้ใหญ่ไม้เฮ้ยนั่นมันรังผึ้ง อ้าวแบตหมด
ลองทำงาน